ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເອົາເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ໄດ້ເລີຍບັດນີ້.
ເອົາເລີຍບໍ່?
ຕູ້ຂຶ້ນມາອີກໜຶ່ງເປັນຫຍັງ? ເອີ ໂອ້ ມັນເກີດເລີຍເນາະ. ເອີ ຕອນນີ້ກຳລັງລໍຖ້າທາງເພິ່ນມາສົ່ງທໍ່ຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈົນຮອດຈັກໂມງແລ້ວນີ້ 4 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າຊິເຂົ້າໄປບ້ານປາກ້ວຍນຳ. ໂອ້ຍ ຊິທັນບໍ່ນໍນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີສັ່ງທໍ່ຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປບ້ານເບົານົງເນາະ. ຕອນນີ້ທາງບ່າວແສນກໍລໍຖ້າເພິ່ນຕັ້ງແຕ່ອັນບ່າຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່ານັດກັນຕອນບ່າຍ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກະມາຮອດ 4 ໂມງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະລໍຖ້າ ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິລ່ວງຊິທັນບໍ່ບຸນີ້ ເພື່ອໄປມອບທໍ່ເນາະ ຢູ່ເຮືອນຊານບ່າວນົງນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເບິ່ງໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຢູ່ລະຫວ່າງລໍຖ້າກະທາງບ່າວແສນຊິ ຕອນນີ້ກະທາງບ່າວສວນເພິ່ນເນາະ ໄດ້ຍົກຍໍເສົາຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເສົາເຮືອນຄົວເພິ່ນເນາະ ເຮັດສະໄຕຊົງແບບໂມເດີນຄືກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະເຮັດແບບມີມິຕິກວ່າເກົ່າວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ໂຕ ຄຸມເລີຍນີ້ເນາະ ຄຸມເລີຍນີ້ຊິເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັດນີ້ມາເອົາເລີຍ ເອີຍ ນີ້ບໍ່ຢ້ານຈັກເທື່ອນີ້ວ່າ.
ບອກແນະນຳແລ້ວເດ້.
ເອີ ໂອ້ຍ ໄປຊີ້ກະ ຫ້ວຍ ລະວັງເຫຼັກເລື່ອຍຕະເລີນໃຈແຂງເດີ ແບບນີ້ເດີ.
ສະບາຍດີບ່າວແສນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອີ ໂອ້ ວ່າແຕ່ລາວຮ້າຍບໍ່ເປັນ ບໍ່ລາວຮ້າຍບໍ່ຊິໜາວແລ້ວເຈົ້າ.
ມັນຍາມໜາວເດ້.
ເອີ ບໍ່ລາວຮ້າຍບໍ່ຊິໜາວແລ້ວ.
ຮ້າຍດອກ.
ເອີ ໂອ້ ເຂົາທ່າຢູ່ໄດ້ເນາະ. ເອີ ໂອ້ ຄັກຢູ່ໄດ໋ນີ້ ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່ ພໍດີງາມ. ແລ້ວເຮົາຈັ່ງຈັດແຍງເອົາບໍ່ໄດ້ເນາະ ວ່າຊິເຮັດດັງໄຟຢູ່ໃສໝ່ອງໃດເນາະ. ເອີ
ມຸມໃດເນາະ.
ຖ້າວ່າຊິເຮັດກອກປອກໃສ່ໝ່ອງນ້ຳ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນທ່າປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮືອນຄົວມັນກໍຕ້ອງໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ເພື່ອເຮົາໄວ້ຖ້ວຍໄວ້ບ່ວງເນາະ.
ເອີ ບາດນີ້ນະ ຫຼັງຈາກເຮົາມຸງເຮົາຫຍັງແລ້ວແຫຼະ ມຸງເປັນພື້ນປົກກະຕິແຫຼະ ບາດນີ້ນະ ສົມມຸດວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນນະ ຢາກເອົາແປ້ນມາປູພື້ນເລີຍກໍໄດ້ ເອົາມາຮອງກໍຈັ່ງຊ່ຳເສົາຫັ້ນນະນີ້ ຮອງຂຶ້ນຊ່ຳນະ ແລ້ວເອົາແປ້ນປູລຸ່ມມັນ ແລ້ວກະທາງຂ້າງມັນນີ້ ເຮົາກໍຍັງຕອກເຮັດແນວວາງເອົາເອງ ໂດຍ ນະ ເຮັດຮ້ານເອົາເອງວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເພາະວ່າຄັນເຮົາຊິເຮັດພື້ນມັນແບບມັນຕ່ຳບາດນີ້ນະ ມັນພໍເຮັດພື້ນບໍ່ໄດ້ ມັນຕ່ຳເດ້.
ໂດຍ.
ເຮັດຊົງນີ້ມັນຈະງ່າຍສຸດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ตัวเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นตามมาฮอดง่ายอยู่บ่เนาะท่อนี่ สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าท่อได้ดีนี่น่ะ
อ๋อยังบ่มาฮอด
คือว่าเพิ่นมาน่ะโอ้ย เพราะว่าจะได้เข้าไปบ้านป้ากล้วยอีกแล้วมื้อนี้น่ะ เพราะว่านัดกับเพิ่นก็ว่าบ่ายโมงอะไรพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะ
แต่ว่ามันสิ5 โมงแล้วเนาะ สิยังแม่นขวบเก่ามาส่งท่อไอ้สวนมันจังได๋
จังว่าเบิ่งก่อนว่า
ทางมัน
เพราะว่าค่ำก็ได้เข้าไปได้มื้อนี้บ้านป้ากล้วยมื้อนี้เพราะว่ามันหลายมื้อแล้ว ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็หลายมื้อหลายวันเลย มื้อนั้นมื้อนี้อยู่โอ้ยเนาะ ทางบ่แซนก็ได้จักสิว่าได้ <laughs> คือมามื้อนี้ก็ม่วนว่ามาฮอดค่ำนะพี่น้องมาฮอดตั้งแต่เว้นพุ่นใด
เอาได้บ่
แต่ว่าท่าเด้
มันคดจังซี่ก็ได้บ่ จับเขาได้อยู่ดอก
เฮ็ดหยังมานั่นน่ะ
ได้อยู่ดอกเนาะบ่าวเนาะ เนาะบ่าวแสน
ต่อเอาเลย
บ่ได้ได้อยู่แล้วเฮาแนบ
ก็มันบ่ได้ใส่
มัน
แม่นความบ่าวเว้าอยู่ได้บ่ได้ใส่พัดลมนี่เนาะ มันแล้วก็ตัดออกอีก
บ่เป็นหยังตัวนั้นน่ะ
ยังไงบ่เป็นหยังใช้ได้อยู่ดอก
ฮะ แม่นและใส่ได้อยู่ดอก
เอายุบเลยนะบัด
เลยบัด
ไปอยู่ไหน
จังซี่ได้
มาแม่บุกกิม
เฮาต้องได้บากตัวนี้นะ
เพิ่นก็หายังง้อย
มาเอ็ดเคียงแล้วเคียงแล้วเคียงแล้วแม่กิ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
นี่ตัวนี้หันบ่ตึกบาก
สูงกว่าบ่
ใช่ปาดไม้ปาดไม้
โดยต้องได้ปาดไม้
ปาดเสียไม้เพียให้มันเพียงหน่อย
โดย
เอาลงก่อนก็ได้
ลงก่อนเด้อบ่าวจับก่อนเด้อ
นี่สีนัวเนาะพอดีสีนัว3ตัวพอดีเลย
แล้วพี่น้องเอ้ย
ขีตะไคร้ก็เฮ็ดขอบดีๆได้เด้อเอาไม้ต่อเสาอยู่ใช้ไม้ต่อเสาน่ะ
ไม่ต่อไม่เสาต่อฮะ
ไม้บ่ไม้แป้นที่ว่าบ่ใช่นำมาให้อันต่อเสาขึ้นตอนนั้นน่ะเด้
โอ้นี่เด้
เอาตัวนี้น่ะมาตีขอบสี่เหลี่ยมน่ะก็เอาดินใส่ให้ขีตะไคร้อะนะ มันจัง มันจังง่าย
โดย อันนี้
ในเรื่องนี่มันจะ
ตุนแบบคุมงานเลยเนาะมื้อนี้
<laughs> โอ้แนะนำเราแล้วเนาะเขาว่าบ่เป็นได้เนาะแล้วตะปูนะเก็บแล้วว่าหาเก็บเบิดแล้วบ่ตะปูน่ะ
เก็บเล็กตะปูตัวนี้อยู่ยังไงบ่คิด
ระวังได้
อยากเล็กตะปู
บ่แม่นแล้วข่อยย้านรถข่อยแล้วเหยียบอยู่นี่นะเป็นห่วงรถพุ่นได้ดีนี่นะ
แถวทางอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้ย
เนี่ย
นี่แหละ
เนี่ย ไปเป็นตะปูนะฮะบน
แต่ว่าแซก็ยังเหยียบบ่เช้าดิ
เก็บตะปูใส่คุ
มันต้องใส่คู่ปูนเอาไว้
นี่ได้เนี่ย ไปเบิ่งในหันเด้อ
ใส่คู่ปูนเอาไว้อันว่าเรียกตะปูนะ
ตอนดังไฟครับมีแต่ตะปูเท่านั้น พูนบ้านเฮ็ดห้องน้ำ
คือว่าแซน
ได้บ่ ฮะ
คืออยู่บ่
ได้อยู่ น้ำเที่ยงกับน้ำเที่ยงตานี่อาศัยตาด้วยบ่
จบชีวกะ
สิบกล้าเอาด้วยน้ำเที่ยงกะ โอ้ อยู่พุ่นเข้าตาได้แบบนี้เนาะ
เขาอยู่ใต้ร่มดิ
ให้ได้เพิ่นจังพาอันบากก่อนจัง
ค่อยขึ้นดิ
ค่อยขึ้นนะ โอ้สิมาง่ายบ่เนาะคือคำแท้
เพิ่นมากันไหนอ่ะ
กำลังเอาท่อขึ้นเพิ่นว่าโว้ย
โอ้กำลังจะมาฮอดเนาะ ขอยันเวลาเก่า
นอนถ่าก็ได้สองสามตื่นเลย
ส่ง
<laughs> โคตรโพ คันว่าบ่คันว่า คันสิว่าสิไปแต่เว้นหลายไปยันรับบ่อยู่นั่นกะ
เราเจอเราไปหาอยู่
แม่ลูกห้านะ ท่านแวะหันแล้วก่อนเนาะ
เจอแล้วก็ไปหาคุจิโร่แล้ว
ท่านแวะหันก่อนก็สิแล้วไปสิดอก
ทั้งอ่านเอื้อยยังเอื้อย
เออประกวยฮะ
มันประกล้วยอย่างนี้
แม่นแหละ
เจอแล้วก็ไปหาคุจิโร่แต่มันนั้นคุจิโร่ขาย
เหรอ
แม่กิมไรบ่จิรอน่ะ
มีอยู่ว่า
สาวโต
ช่วงนี้กำลังขายเลยแมงกิโลนะ
มา ไปเอาผ้าเนี่ย
ไปหาคนแมงกิโลขายยังพอได้เงินจังเด้อ
ไปเอาผ้ามา ไปเอาผ้า ไม่เห็นเอาผ้า
เล็กเล็กเก็บใส่คุไว้นำ
ไปเอาผ้าอยู่พุ่นไว้ไปพุ่นอยู่พุ่นไปเบิ่งอยู่พุ่นไว้เนี่ยไว้
ผ้าอยู่ไส
เบิ่งด้วยเนี่ย
นี่ก็ตาบ่เห็นบ่
มันคือเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแต่ฟ้ากะ
อะไรเนี่ยเรื่องพี่นะเนี่ย
<laughs> สิเอาอย่างก็เอิ้นหาเอาเลยเนาะ โอ้ย ผ้าเบิ่งกับแม่เกมหาดิอยู่ไส
กี้นี่รู้ได้ผ่าเลย อันนั้นต่อเรื่องแม่น้องพิม
คือหายไว้เถอะเนาะ
แนวเรื่องหมด มา
หมูน้ำเด้อขอยบ่ได้เฮ็ดน้ำตัวนี้
เปียโอ้จะไปส่งเขาเลย
ฮะ
ไปส่งเขาแล้วไปเอาไป
ผ้าก็ยืมเอาเดี๋ยวนี้น่ะ
ตัดไปเนาะ
พาเองจักลูกไปใส่ บอกว่าไปไปไปเก็บเสื้อเขาจ้ะ บอกว่า
ที่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้เป็นบ่อนเป็นที่ได้วะเนาะ
บอกว่า เก็บ
คุณเด้อ
งานที่ใช่ก็เอิ้นหาเอา
เจ้าประเด็นดอกอ่ะกิน
เด้
ไปไปไป ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้
โอ้เริ่มปั้นเข่าตุ่มๆเลยเนาะ
เริ่มแล้ว
เออเข่าตาเนี่ยโอ้ย มันคือลงเลงลงเลงแท้
ได้ครับ
ต้องได้ยึดอยู่
ต้องเลย คือว่าพอต่อกันมันก็นั่นน่ะเนาะ พอต่อมันก็ พูดเขาตายนะ
จับตาเลยเอ้า
ไม่ได้แล้วบัด
ตกตัวไหนวะ
จบตอนนี้แล้วนี่
จังแม่นนะฮะชู
2.50 เม
อ๋อไอ้ดอกเฮาบ่ได้นั่นดอก
ตร
ไม่ตอกเก็บตัวเก่าแล้วพอบ่พี่น้องเนาะถือว่าลายเติบได้ใหม่เฮือนเก่าแล้วก็ เก็บนี่เก็บนอกเก็บบ่งนั่นเก็บบ่งนี่ เฮ็ดของหน้าก็จนแล้ว
ถอยลง
ได้บ่ได้บ่
เออ เออยังมาหาคอยดู มันมีอะไรแม่นยัง
ถึงบ่
เด้อติดแล้ว
พอบ่
ติดเลยก็ตีบ่ได้บ่
หาอะไรมาง่อยก่อน
มันมาง่อยก่อน
เอาดีๆเด้มันตกใส่นั่นได
เอา
ถ้าเวลาว่าหาเนี่ยมาง่อยจะเอาขึ้นอันนี้เอาขึ้นก่อนจะหาเนี่ยง่อย โอ้เนาะ
ไปแล้วว่าสิ
สร้างชีวิกะดีเนาะนี่
ได้บ่าวเด้อ นี่ตะปูอยู่ที่
คือตะโคตรแท้
นี่ตะปูนี่
ปูไม้เด้
ต่อโต
สังกะสีก็ จักแผ่นนะไอ้เพิ่นน่ะ
ยังในนี่บ่
อันยังอยู่
ยัง12
บ่มุงมังกร หมู่พ่อจังว่ากัน
เด้อยัง12แพ
แล้วขุด ต่อตะปูโคตรเนาะ
เพิ่นต้นตกเป็นได้
คือแท้
แต่ว่างัดเอาดีๆได้มันทึกถือหัวเจ้าของไหน อย่ามันเวลาเอางัดนะ คอนเกตลงขวาเข้าไปรถมีบ่คอนเกตนะ
คอนกรีตดู
อ๋อขี้ฝุ่นแท้
บ่แม่นแล้วบาดอันน่ะ
เออ
คือแท้
ไปเอาคอนกรีตดู
คอนเก ตมา
เนาะ
คอนกรีตดู
เห็นนะ
คอนกรีตแข็งไม่ติวนะ
คอนเกตนะบ่ได้อยู่บ่งัดก็ได้ว่าสิได้บ่ได้
ตามเลยบ่
หักเลย
หักเลยเพราะว่ามันจูบคืออย่างนี้ได้
เนาะ
ไม้นี่นะมันจะตกใส่เฮาเอง ไปงัดนะ
เออคอนกรีตมาเลย ไม้ติวก็3-4 เซนนี่แหละ ยาวนี่
เป็นมือแท้เฮานี่เนาะ ลงไปบ่
โอ้เนาะครึ่งอยู่แต่หล่น
อีกว่านะ
โอ้
โอ้แต่มันงัดที่ลมที
หักออกก็ได้ แต่ก็ตอกอยู่ลุ่มพี่เฮ้ยไอ้เล็กตะปูเก่าแล้ววะอันนี้บ่เพราะมันจะคดโลก
บ่มีตัวใหม่นี่ตัวนี้จะไปไหนมาคอนกรีตมาจะไปไหน
นี่สูบซ้ำเนาะ
ฮะ
ตอก
ที่บ่ได้เอาไปตอกหยังบ่เพราะบ่ได้เขาเกิดก็ได้
เหยียดเลย นี่เด้อ
ต่อเข้าไป
ก็ตอกให้มันตอก
เอาค่อยเอาแล้วค่อยเก็บแล้วว่าสิดิโอ้บ่ได้เราคนเลย มาขอชีต่อ
นี่คนเกิดนี่
เฮ้ยสิมีติ บ่ได้
มา
นี่เอาสองสามดอกเลยใส่
อยู่ห่างกันนี้
สองดอกก็ได้สามดอกแล้ว
บ่สองดอกกับพ่อไอ้
สองดอกก็พอเนาะ
แข็งแรงดีตัวนี้
ตะปูนี่
ป่ะบาทนี่
สองดอกกะนั่นแหละ เฮ้ยได้แล้วบ่เอาเลยบ่
โดย
เออ
ได้เลยบัดนี้
เอาเลยบ่
ตู้ขึ้นมาอีกนิดนึงไปหยังเออโอ้มันเกิดเลยเนาะ เฮ้
จำ
สร้างชีวกาเนาะ
แล้วก็ย่อแล้วก็มาเทียนให้
โอ้ยงูหลังปืนเนี่ย
เมื่อยแล้วเมื่อยมาจัก
<laughs> ต่อข้างนั้นป่าวะนี่
มาพี่ก็ไปยัง
ตัวนี้มันมั่นใจไปไหนเด้อตัวนี้เด้อ
ยังหมดใจ ฮึบกันหายใจน้ำ ให้เรากล้องมาเห็น
<laughs>
จำหนึ่งแล้ว
เข่าเลยดิพี่ยากไปช้าง
ยอมรับอยู่ว่าเอาเสียงเท่านี้เก่งพี่น้องเอ้ย
เก่ง
นี่บาแสนนี่เอาในตกแข็งแข็ง
เอออย่างนี้แหละ
หมักไว้นี่แหละที่หมักแข็งๆนี่แหละบ่
ตัวนี้นะบ่ได้คดเลยตัวนี้นะ
ที่จะหักเดียวครับมันเนาะ
เออ มันยากนี่ได้ตัวนี้นะ
ตะปูอันนี้แน่เนาะ
หักเด้อ
ไม่ติ้วแข็งสมัยเข่ง โอ้ตักตอกเป็นอันนี้ผมตอก น้องบาแสนตอกนี่ครับ
ตัว ไอ้ หลังแห้งปึง
ได้จะดีบ่
โดย จะเอาตัวนี้มากินไปไปเอาตัวงามๆมากิน
แบบบ่ได้วัดเลยบ่อันจริงกะ บ่ได้วัดได้บ่ว่าสิเอาหอกมันนี่นะ
ห้องมันนะเอาเห็นไอ้สวนเราเทกไปเทกมาอยู่ กูเราเอาเท่าไร
เออกล้าเอาเลยติ
เราก็เอาเราให้เจ้าเทก
สร้างชีวกะไอ้เนาะ
หาไม่
เออไม่เห็นมันมีอยู่เนาะ
ตัวมันงามเลยพุ่น ตัวใหญ่ มันสูตรมัน ทำไม
โอ้มีแต่ทรงนี้วะนะ <laughs> มากับทรง
อันหน้าเป็นแนวเดียวกันปะนะเป็นแต่กองน้ำเรา
เฮ็ดแยกออกจากเฮือนที่แต่มันจังห่างๆในก็ได้ดอก พื้นไฟเนาะ
แม่ เพราะว่าบางเทื่อนี่เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเขาเนาะ
เราตอกไปแล้วเนาะ
จังก็ได้คือพูดเลยดูเลย ปูมัน
บ่อะไรแล้ว มันเข้าอู้ ว่าง่ายๆโอ้ใหม่แล้วมันกว่างูลอยเหรอ ตัวนี้ก็งามคือกันตัวนี้ก็
จะกิโล
หากเพิ่นได้บ่เฮามุงสังกะสีคันว่าไม้บ่ตรงกันนี่
มัน
มันอยากละมันอยาก
เฮ็ดไปคือตัวนั่นดิ
งามนะบ่ตัวนี้น่ะ
งานแล้วว่านะ
งามแล้วมักแล้วตัวนี้
มากเลยเราอะ
โดยมักแล้วตัวนี้
มากครับ
มักโดบิด <laughs> มักก็บิด
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ หาลายหาเหลี่ยมเอา สีเวลาเฮาฉะนั้นเฮาก็ต้องโกมขึ้นเทิง
มันจะไม่ลอยลงลุ่มเนาะ
อ่า ต้องเสียนให้มันถึงทาง
แย่ ที่บ่กล้าเฮาสิเทกนี่เห็นว่าพี่น้องเนาะ
วันนี้ละ
ให้เราแทกก่อน
ก่อน
โอ้ก็ตกเอ้ยเนาะ
ไม่ได้ครับ
ตกเขียวหัวเนี่ยแพงเด้
เตือนเจ้าไปเตือน
ฮะ
เตือน
เพื่อไอ้คอบอนก
ฮะ
ว่าแม่ไปคิดว่าทอยังคอบอนก
ห้องน้ำเพิ่นแหละ
คอบอนกเป็นมาส่งนี้
มันสิได้ห้องน้ำเด้ห้องน้ำก็ให้บ่ชวนไปบ่ชวนนี่แล้ว
อยู่ห้องน้ำมานุ่งกัน
ทาง
ห้องน้ำคือกัน
ผู้ใหญ่เพิ่นซอยให้กันแล้วนั่นก็ทางแม่เพชรเพิ่นซื้อท่อให้
โดย
อย่างนี้นะว่าบ่มีห้องน้ำใช้ว่าซั่น
เราก็บ่ได้มีห้องน้ำใส่
<laughs> บ่ขาดง่ายนะไอ้เป็นนี่
โดย
มันต้องเอา เบิ่งการที่ห้องมันต้องห้องแบบนี้ ให้ว่าห้องได้หม้องใดก็เอาหม้องนั้นโลดเนาะ ว่า
เฮายังมาพี่เนาะ
นี่ มันจะจ่อไปสิ มันแน่นๆบัดนี้หม้องเขาสิตัดนะ
เอาบาทนี่
นี่แม่
แม่นน่ะปั๊บมาคลิปอยู่บ่
ที่ใด
ปั๊บ
นี่แหละสาเหตุที่ว่าจะได้คุ้มน่ะวันนี้นะ
เนาะ อันนี้ว่าจับได้หม้องใดก็ใส่หม้องนั้นโลดเนาะบ่แน่บ่แน่บ่ช่างโลด
สาเหตุที่ว่าจะได้คุ้มมื้อนี้ก็แบบนี้แหละ
โดยโดยแม่นเลย
ได้มานำให้แล้ว
มันสีนั่นอยู่บ่ล่ะ มีแต่ตะปูอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
บิดอยู่บิดอยู่
อยู่บ่
นั่นแหละ เจ็บ
มันบ่อยากคมแล้วจักบ่เรื่อย
บ่ได้ผลบ่
ไปมงใหม่พาซื้อเลขที่ก่อน
เล็กสี่
โดยไป
เห็นเหือนแล้วส่งหลัง มาชื่อเลย
บ่าวแสน น้องบ่าวแสนเอาให้แล้ว ซื้อเลขที่ สิแล้วพร้อมกันกับห้องน้ำบ่าวนุ่งเลยได้นี่บ่แซน
ใครดอกตัวนี้มันบ่ได้หยังหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะง่ายอยู่
ขึ้นเลย
เก็บไม้ต่อให้เอาได้ไอ้ข่าวเขิบมันก็ได้ ต่อกันเอา เพราะว่าเฮ็ดมันมีกับพวกสะดวกง่ายเองนี่แหละเฮากลัว
แม่น เวลามีเงินตัวก็
ลูกน้องนะพี่
สะดวกสบาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเลยเนาะ ย่างเลยอยู่ เออ <laughs> ใกล้ละบาดนี่คืออยู่บ่เนาะบาดนี่
ใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้ถึงเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วจักกันนี่
มัน ตี
เป็นจังได
ต้องยืนแบบนี้บ่าว
ฮะ
บ่แซนยืนแบบนี้บ่ได้บ่
ฮะ
ให้มันอยู่แบบนี้บ่ได้บ่
เราอยากตัด
มันสิขาดเลยเด้อ้าย เบิ่งหาเบิ่ง
มาว่าเสียสิเปลี่ยนบ่เอ้า
ฝืดขนาด ฝืดแม่น
โย
ท่านบ่าวแซนอยู่ทางพุ่นน้องบ่าวแซนอยู่ทางพุ่น
แห้งดีแท้บ่เสียเท่านี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อเราพีขนาดพี่น้องเลยเอ๊บ ปึ๊บ เอาละครับจังหวะนี้โอ้ แน่นอนอยู่ดิ มาเสียเท่านี้มาซ้ำจุดท้ายด้วย
วันนี้เราสิขาดเลยเนาะ
โอ้ยเขาแห้งเลย เราแห้งอลีเพิ่น
เออหาไหนเนาะ ให้ดังปื้นขึ้นบัดนี้
ให้ถือบางย่องอีกดิ
หลังปื้นกันเมื่อยก็แห้งเลยถึงย่องให้ปื้นขึ้นอีก
ถึงย่องได้ดีนะ
แม่นเลย
ถึงให้นี่โอ้เขาถึงบางย่องนี่โอ้
มักถึงให้เนาะ
แต่ FC ย่องก็ดีใจเลยบัดนี้ดังปึ้งไปแล้วบัดนี้ <laughs> FC ดราม่าว่าหันว่านี่ให้แล้วโอ้ยบัดนี้
มันแบบไม่เมื่อยแล้วเนาะ
อยากตอบคืนอยากตอบแห้งก็บ่ได้อีกบัดนี้ <laughs> บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องเฮ็ดคือบ่ฮู้บ่เห็นอย่างนี้แหละคือบ่จักอย่างนี้แหละ เฮ็ดคือหูหนวกตาบอดนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
เพิ่นด่ามาก็ได้
มีสู้กับปัญหาเนาะ
ฮะ
เมื่อย
โอ้ยผดจนหายใจบ่ติด <laughs> อันเดี๋ยวบ่าวเด้อตัวนี้ก็
โอ้เด็กตะปูนี่ก็ลายขนาดเนาะ
โดย
บ่แม่นหรอกไอ้สวนนั้นตอกลายโพด
อันนี้ฮัน
คือสิได้นี่น่ะตอกบ่ยุ่มบ่ยุ่ยลายโพด
มีวงอะไรก็
เยอะ
ตอกใช่อย่างเดียวนะ
มันมางลายเถืออะไรได้บ่าว
มากมากจะคือไอ้
สอง สามเถือ
เฮ็ดเรื่อยถือว่าเนาะแบบเฮ็ดใหม่ไปเลยนะเนาะ
โดย
บ่ตอนแรกน่ะเราว่าเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ตัวน้อย
โดย
มาเฮ็ดพุ่นเนาะแต่ก็มาเฮ็ดอยู่พี่
โดย
ไม่ดีอันนี้นะ
โดย
ไม่ดีเด้
ไม่ดี
โธ่
ผู้ชีวิตน่ะผู้ได้กกวิกผู้ใด
กี่พุ่นบ่
แม่นอยู่กกวิกใหญ่ผู้
บ่
ได้ย้ายมาพี่
แนวพี่อีก
แม่
แล้วก็มาอยู่นี่อีกบัดนี้
อยู่นี่แล้วเลยบัดนี้ ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเลือกให้นี่
ถือว่าถึกหม่องแล้วบัดนี้เนาะ
ถูกบอนแล้วบัดนี้
เอ็ดมากินงัวนะกิน เอา
ยังงูหาอีกบ่
ผูกอะไรไปหยัง
เชือกมัดได้บ่จ้ะ
ผูกไว้ที่แม่บ่กินเกี่ยวหญ้าให้มันละผูกเลย มันย่างกระจอยกินยา
ว่าไม้แล้วนี่ขี้ไล่แต่ว่านั่นเด้อเด้อ ไม่ขี้ไล่แต่ว่าแกนนะ
เก็บไว้ซะเก็บ
ถ้ามันทองก็มีแต่เนื้อมันนะ
ผูกเลยผูกเลย
<laughs> เออเออ
มันแรงนะ
เอ็ดละมัดไว้ดอกกิน เบิ่งทางรุมหั่นเด้ทางน้องสะหั่นเด้ป้าแม่บุแดนหั่นเด้
เก็บไปหาแล้วเอิ้นเก็บได้บ่ซั่น มันบ่มาบ่เก็บ
เบิ่งโทรศัพท์เพิ่นโทรมาอยู่บ่ โทรมาอยู่จ้ะ
หาเลือกคนเกตก่อน ดีก่อน น้ำล้างเนาะ เงา
โอ้โอ้
บ่มี
ดอกกับพ่อโล
บ่มีหยังเลย
อีกชั่วโมงบ่
ค่ำแท้มื้อนี้
เขาจำเวลาเก่าอะนะเวลา5 โมง
เนาะ ค่ำแล้วจ้ะ
เอาตัวหนึ่งบ่
โดย
เอ้าคือบ่ตัดก่อนน่ะ ฮะ
ท่านไหน
ตัดกันบ่
หรือว่าต่อก่อนตัดบ่
ตัดก่อน ต่อตัดก่อนจะง่ายเนาะ
ตัดกัน ฮะบ่เอาต่อเลยก็ได้มันจังแบบถึงดึงตัวตัวตัวด้วย
ต่อเลยก็ได้จ้ะ
เอาลงอีกจ้ะลงอีก
เลยไปผุ่นแล้วบ่เอาลงบ่หรือว่า
เอาเลย
เอาเลยบ่ มันบ่ชื่อกันได้
แต่อยากให้มันซื้อกับตัวนั้นแหละ
เอาเลยบ่
เออ เอามันซื้อกันนะเนาะ
โดยอยากให้มันซื้อแล้ว
เอามันบ่ชื่อกันได้เอาลงอีก
เออก็ลงอีกเลยเนาะ
เอาลงอีกเยอะ
เอาลงอีกก็ได้
เทเอาแม่นมาเทเลยเนาะ
ช่างที่ไปกล้ามาให้เลย
สิแทกเนาะ
มากะ ฮะ
จะพา
มันอยู่ได้เลยบ่นี่นะ
เอาเทเอาผมจะได้ต่อนี่
ห้องมันน่ะนะ
พ่อเด้
อ๋อใช่
ลมเป่าบ่
เต็มเลย
แตกบ่แม่
เป่าแล้ว
มันข่อยคือกันนะ
สาวหา แตก
คนกุ๊บ
มันข่อยก็ยันถึกตอนนั้นได้หลายคนบอกกันนะ
เนาะพี่ต้องกินซ้ายกินก่อน ว่ารอบนั้นก็หลังคุพี่น้อง
หยับลงหน่อยหนึ่งเบาน้องบ่แสน
หนังก็หีดูดิ
โอ้
หลัง
เออ
คุยเลยนักแน่
ถึกแล้วบัดนี้ เนาะ
ถือว่า
สาวหา หยับลง
อะไร
ได้แล้วบัดนี้อ่ะ
เอา ได้หาตา บอกว่านั่นเนาะ
นี่ตะปูนี่มันต้องย่านตะปูนี่
บ่มีโคตรเนาะ
เข้าลูกเดียว
บ่มีโคตรตะปู
โอ้ย สองหลอกกับพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า เอา พอเสียน
เอาต่อแล้ว
มาใช่ เฮ้ยตะปูนี่บ่
บ่นี่บ่สลี นี่
คือมันคือจุงไงเนาะ
อ่ะ
ตัวนี้บ่
สอด เนี่ยมันคด
เนี่ยมัน ม้วนมันนี่เนาะ
เออเอาเนาะ
ถอยมา ห้องมันสำคัญนะว่าเสามันตรงกันนะว่าเสามันน่ะ
จอดแล้วไว้เท่แล้วบ่ ผมจะได้ตอกดิ เอาเท่เท่เท่
เนี่ย
ถ้ามีแต่เทห้องตัวนั้นน่ะเทห้องตัวนั้นมาใส่กับหัวเสาแล้วก็มาเทเอาตัวนี้นะ มันยังซ้ำกัน
ผมจะได้ตอกนี่
อ๋อเนาะเละจังเชงได้บ่เนี่ย
โจ้
ให้บ่
เอาดีได้เลย น้องสอนเลยแค่บ่ได้เลย
พร้อมกันเบิ่งนี่นะ ก็ได้แล้วเนาะสำเร็จเนาะ
เท่เท่
พอได้อันนั้นเนาะ
ตัวนี้มัน เอาเลย
เออถึกแล้ว
โอ้ย ย่านได้ข่อยต่อไว้คือปูไว้สินะให้มันเข้าเลิกก้อนเฮ้ยจังนั้นจังเอายืดแห้ง
ว่าอยู่มันมีเบ้เลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลยบัดนี้
มันพุ่งเห็ดสะอาดต่อตานะ พบก่อนบัดนี้ ย่านนะ ย่านนะใจถือค้อนตีได้หน่อย
ตะปูได้ยัน คนได้นี่นะ อย่าเด้อเด้ออย่าเด้อ
คนเกตเลยคนเกตเข้าไปเลย บ่ได้เนาะครับบ่นั่นเนาะ
บ่ได้แล้วบิด
บ่ต้องเอามือโอ้ยบ่ได้ไอ้มือมันแนวง่ายๆ ต่อเข้าไปก่อน ต่อให้มันเข้าไปก่อนมันเงียงเสียงอยู่นี่นะ ต่อจี้ไว้เทิงก่อนเอาสูงเด้อมันเงียงออกมานอกพี่
หักทิ่มเลยไปชมมา
แต่ว่าบุคคลก่อยคนเกตคดนี่ต่อ เอาอีก
ยังบ่เข้าบ่
หายแแล้วมันเงียงคำนั้นแหละ
ไม่บิด
มันเงียงเลย
ครับ ป้า พอบ่
ได้แล้ว อันนี้คือเลยบ่
แล้วบัดนี้เนาะ
แล้วบัดนี้
ก่อนแตกจักโทรศัพท์มาดิ
ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดังพุเลย
นี่บ่ คือเสียงรถเนาะ คือสิแม่นพี่น้องเอ้ย
มาเลยจ้ะ
แม่นแล้วไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนจะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามพบพ้อกันใหม่เนาะ ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนอันนี้ก็เป็นเฮือนครัวบ่าวสวนเพิ่นเนาะใกล้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคได้พี่น้องเอ้ยนี่ เฮือนครัวเพิ่นเนาะก็ถือว่ากว้างเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี